โอเคครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาสอนลงตัว Option File เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะก็จะรองรับตัว Data Pack สองจุดศูนย์ ตัวล่าสุดของทาง PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อัปเดตชุดโลโกงโลโก้ หรือว่าอัปเดตพวกลีกบูเดลิก้า เอ็ม แอล เอ็ม แอล เอส ลีกอเมริกา J League แล้วก็อัปเดตนักเตะล่าสุดย้ายทีมล่าสุดแล้วนะครับผมสำหรับตัว ดี แอล ซี ตัวนี้นะครับจะรองรับ ไม่ใช่ดิสำหรับตัว Option File ตัวนี้นะครับ จะรองรับตัว Data Pack สองจุดศูนย์ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว patch นะ เป็นแค่ตัว Option File ที่แบบเพิ่มเสื้อ เพิ่มโลโก้ เพิ่มชุด แล้วก็เพิ่มตัวลีกเฉยๆนะครับ ส่วนตัว patch นะคาดว่าอีกไม่นานก็จะมีมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอดก็ทำของเสริมอยู่ แล้วก็อีกทาง patch ฟรีที่กำลังพัฒนาอยู่ก็ Smoke Patch Evo Web Patch แล้วก็มีหลายๆ patch นะที่เขาทำแจกฟรี ส่วนแอดก็ถามว่าจะทำเองไหมก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำ patch เองนะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำแต่ของเสริมมากกว่านะครับผม โอเค มาวิธีการลง Option File PES สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อันดับแรกเลยคุณต้องไปลงตัว Data Pack สองจุดศูนย์ ก่อนนะสำหรับสายเถื่อนสำหรับคนที่เล่นของแท้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะลงได้เหมือนกันนะเอาวิธีการลงขั้นแรกเลยครับ ก็คลิกขวาแตกไฟล์เลย แล้วก็ใส่ password ไป แอดมินก็จะทิ้ง password ให้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ใส่ password แป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง password เนี่ยไฟล์มันก็ไม่ใหญ่ ไม่ใช่ดิ ซึ่งไฟล์ patch เนี่ยมันก็ไม่ใหญ่มากครับ ประมาณหนึ่งกิกนิดๆนะ เพราะว่ามันแค่อัปเดตพวกเสื้อชุดโลโก้โลโก้อะไรเฉยๆนะครับผมก็ตามนี้เลยนะ ก็แตกไฟล์กดโอเคให้เรียบร้อยนะครับ อ่าวิธีการลงก็ไม่ยากเลยนะฮะ โอเค พอเข้ามาที่ Option File ก็เราจะเห็นไฟล์ Save ใช่ไหมครับ อ่ะ อันดับแรกขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ My Computer หรือ ดี พี ซี เลือก Document นะครับ เลือกโฟลเดอร์ Konami จากนั้นนะครับ เลือก PES สองพันยี่สิบเอ็ด Season Update อ่ะ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่มันเป็นเลขเลขเลขอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละคนนะเลขจะเหมือนกันไหม แต่ของแอดก็ให้เข้ามาตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วให้เราทำการคัดลอกไฟล์ save นะครับ อ่ะ copy ไฟล์ save หรือลากไฟล์ save วางทับไปได้เลยนะ ปุ๊บ ขนาดไฟล์ก็ หนึ่งจุดแปดห้า กิกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว Option File เพียวๆเลยนะครับผม ไม่มีพงไม่มี patch อะไรเลยนะ ส่วน patch เนี่ยเดี๋ยวแอดก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จช่วงไหนหรือมาช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนะ โอเค วิธีการลง Option File ก็เสร็จแล้ว ลากไฟล์ save วางแค่นี้แหละ ง่ายมาก จบแล้ว อ่ะ จากนั้นนะครับถามว่าต้องยัดไฟล์ไหมไม่ต้องยัดนะ Option File นี่เข้าเกมได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแอดมินจะลองเข้าเกมดูนะ ปึ๊บได้ดีเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด โอเค จากนั้นเข้าเกมเลยครับ ก็อย่าลืมลงตัว ดี แอล ซี หรือว่าตัว Data Pack สองจุดศูนย์ นะครับผม ถึงจะมาลงตัว Option File ตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะรองรับตัว ดี แอล ซี ตัวล่าสุดแล้วก็ตัว patch ล่าสุดนะครับ ก็เพิ่มเจลีก บุนเดสลีกงลิก้า แล้วก็โลโก้โลโก้ทีมน่าจะครบหมดแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่ะ ถ้าใครแบบเข้าเกมแล้วภาษาเพี้ยนก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะ อ่ะ ถ้าใครแบบ ยังไง <laughs> เวลาเข้าเกมแล้วเป็นภาษาอื่นก็สามารถเปลี่ยนภาษาในเกมได้ เอาเราขอปิดโฆษณาแป๊บหนึ่งมันบัง อ่ะ ก็เข้ามาที่ in game text แล้วก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครเข้าเกมแล้วภาษามันเพี้ยนนะ แต่ก็ไม่น่าเพี้ยนหรอก <laughs> โอเคครับผม อ่ะ เราไปเช็คที่ edit กันนะครับ อ่ะ มันก็จะโหลดเซฟใหม่ให้นะ ปึ๊บ อ่ะ เหมือนแอดวางเคยเคยลงไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม โอเค คือตอนแรกตอนลงอ่ะ มันจะมีแบบช่วงโหลด edit อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม โอเค วิธีการลงมันก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ แค่นี้เลย ง่ายมากๆ พวกชุดโลโก้โลโก้อะไรก็จะ มีหมดแล้วนะครับ โอเค รูเบนิอาร์ตก็เรียบร้อยแล้ว มหาเทพ เวลเบก เทพเวลบิอุสนะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายมาไบรตันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ย้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หมดแล้วนะ แล้วก็บุนเดสลีกา ลาลิก้า สเปน ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ พวก โลโก้โลโก้ ทรงเสื้ออะไรอย่างนี้เรียบร้อยหมดเลย โอเคครับ อ่ะ ทีมที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรก็มีครบหมดแล้วนะฮะ ทางฝั่งของบุนเดสลีกาเพี้ยนไหม ไม่น่าเพี้ยนนะ จากที่ทำมาเช็คมาแล้วไม่น่าเพี้ยนครับผม อ่ะ เออร์ลิงฮาแลนด์ โอเคครับ ไม่เพี้ยนนะครับ บุนเดสลีกาไม่มีพงไม่มีเพี้ยน ต่อไปนะครับ เจลีก ก็สามารถเล่นแก้ขัดก่อนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Option File นะ สังเกตเนาะชนะทิพย์ก็อัปเดตชุดล่าสุดของเจลีกเรียบร้อยนะฮะ โอเค ที่สินแดงดา โอเคครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อัปเดตอัปเดตอะไรล่าสุดหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการลงตัว Option File ที่รองรับตัว Data Pack สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวแพทล่าสุดของทางโคนามินะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็ทักหาแอดมินได้ที่ทางเพจหรือติดต่อแอดมาได้เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ